โครงสร้างของไซออนิสต์เขาจะตั้งใจที่จะทำให้เกิดสงคราม ซึ่งสงครามคราวนี้มันเป็นความเชื่อของทั้งสี่ศาสนาที่ถูกลิขิตไว้ในทั้งพระคัมภีร์ทั้งอะไรต่างๆนะครับว่ามันจะเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเราจะเห็นการรวมตัวของโลกมุสลิมนะครับเพื่อจะต่อสู้กับไซออนิสต์ซึ่งจะไม่ใช่ไม่ใช่ชาวยิวนะฮะต้องแยกกันก่อนว่าชาวยิวทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็นไซออนิสต์ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าจะมีไซออนิสต์กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นขบวนการที่ใช้ชาวยิวเนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือนะครับแล้วไซออนิสต์เนี่ยก็คือสร้างมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีแล้วล่ะจนกระทั่งเกิดประเทศอิสราเอลขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วเราจะเห็นได้ว่าสัมภาษณ์ไบเดนไบเดนก็บอกว่าเขาเป็นไซออนิสต์แต่ไบเดนเนี่ยเป็นแองโกลแซกซอนนะครับไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้เป็นชาวยิว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นไซออนิสต์จะจะเหนือกว่าแล้วก็ใช้ใช้จากชาวยิวเนี่ยให้ให้เป็นประโยชน์จะเห็นได้ว่าจะมียิวสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ต้องเกณฑ์ทหารนั่นคือยิวทั่วๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยิวที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารนั่นคือเป็นกลุ่มยิวของไซออนิสต์นะครับ